เบิ่งเฮียรักปอกทุเรียน อัปเดตอัปเดต เบิ่งเฮียรักปอกทุเรียนปอกง่ายง่ายนะเบิ่งเด้อเทคนิคง่ายๆครับทุกคน
180 100จ้ะ
ถอดโบก ว้าว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมันลด มีเป็นลูกเล็กๆบ้างไหมคะ
เอาเป็นแบ่งขายได้ไหมพี่
จ๊ะ
มันแบ่งได้ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ มีแบ่งค่ะ
โอเคนะไป
อยากลองชิมก่อน
อยากลองชิมก่อน
กี่ภูดีครับ สองภูนี่ไหวไหม
สวย
ภูอยู่สองภู ฮะ
กำลังทานนะคะ
ได้เลยได้เลยได้เลยอันนี้ไว้ก่อนไหม ให้พี่ก่อน
อันนี้คิวลูกค้าหน้าร้าน เมื่อกี้เป็นออเดอร์แฟนเพจ
2 โล 9
638ค่ะ จ้าหน้าเลยจ้ะ
ตัดหัว
โอ้ยสาวเหรอ
อย่าออกไปนะ
ขอบคุณค่ะ ฮะ เอาจะเอาก็จะเอาจะกินก็จะกินจะเร็วก็จะเร็วเอาไงเนี่ยสาว สอรี่เพื่อกินไอติมรอปะล่ะ
มีครับป้า
<laughs> มี
เอาแล้วซื้อประจำไหม
เราซื้อประจำเนี่ยเรามาประจำเนาะ
เออวันนี้หรอก
แมนครับ
ป้าซื้อปลาทูไหมวันนี้
<laughs> ประตูยังไม่มาเลย
ปลาทู
ผมไม่กินปลาทูอ่ะ
เอา
กินทุเรียน
ใช่
โอเคจัดเอาทุเรียน
อ๋อเอานอก อะไรกรอบนอกนุ่มในนะ
ได้ครับ
เอาลูกขนาดนะ ตรงไหนยังไม่รู้เดี๋ยวไปซื้อปลาทู
ขอ
วันนี้สาว
ก่อนนะ
ได้
กี่บาทแล้วเนี่ย เมื่อกี้เซเว่น100อันนี้เป็น700กว่าแล้วนะวันนี้ ทำงานหรือยัง
ทำแล้ว
นะ เป็นไงทำหรือยังงานอ่ะ
ทำยังคะ
ทำแล้ว
ทำแล้ว
โอเค ทำแล้วโอเคค่ะ
ทำงานไว้ให้แม่กวาด อะไรนะกระจายของเล่น
หากรอบนอกนุ่มในให้ป๋า ไม่ใหญ่มาก
เดี๋ยวนี้แฟนเขาดูเป็นเนี่ย
เป็นครับดูเป็นอยู่แต่ยังทำไม่เป็น
เป็น ครับ ต้องมืออาชีพต้องเฮียรักใช่อ๋อ
ดูเป็นแล้ว หาลูกไม่ต้องใหญ่นะครับป๋า
เดี๋ยวเฮียคัดให้
โอ้โหมี ปุ่มด้วยเหรอไม่ใช่
คัดให้ทุกลูกครับไม่ต้องกลัวเอาให้ถูกใจลูกค้า
ใช่ บอกว่าผมมีเงินอ่ะ
ได้ไหนดีวะ
นี่มีคนซื้อไปแล้ว
อันไหนครับ ยาง
หน่อยสิ ไม่ได้ไม่ได้ คุณก่อนซื้อไปสุกไปนิดนึงคือพรุ่งนี้เช้าปุ๊บยุ่งเลย
อ๋อ
นี่ครับเนี่ย
โอเคป่ะ ผมไม่อยากกลับแล้ว
เจียวเลยครับเจียวเลย
โอเค
ครับ
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเฮียเช็คให้
ไม่เป็นไรหรอกผมมีเงิน
โอเคไม่เป็นไรผมกิน
<laughs>
3 โลครึ่ง
คนมีเงินจะซื้ออะไรก็ได้นะ
แน่
ใช่ครับถูกต้องเลยครับแปะ
ถูกครับถูกถูกถูก
770 บาทจ้า
นั่นเห็นไหมลูกค้ามาเรื่อยๆจะหมดเลยเนี่ย ไม่ถึง6 โมงหรอกวันนี้ ต่อจวยังมีส่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอาไปที่แฟนเพจเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับผม มีส่งมีส่ง
ไม่มีนะ
กรอบนอกนุ่มใน เรามาประจำเอาเราคือซื้อปลาทูเราคือไม่กินปลาทูเนี่ย
เสียงแมว
อ๋อ <laughs> ว่า เนี่ยบอกว่าให้มาซื้อปลาทู เราซื้อไปให้ลูกน้องแล้ว เรียบร้อย บอกเฮียรักได้นะลูกค้ากินคนเดียว กลัวทานไม่หมดก็ได้
ไม่แข็งเลย
มันนุ่มกว่านี้ใช่ไหมครับ
มันจะแข็งในข้างในไหม กลัวมันจะไม่หวานเลยไง
เดี๋ยวนะครับ ผมเฮียนะเฮียหน่อยเด้อ
770จ้ะ
นี่มีส่วนลดเลย770 770 770เหรอ
อ่าฮะ
ต้องลดนะถึงมีเงิน
3 โล 2พี่
ใช่ใช่
3 โล 2
ถึงมีเงินเยอะไม่ต้องลดหรอก
ใช่ครับ
704 บาทจ้า
เนี่ยชอบลูกค้าที่มีเงิน
<laughs> ชอบหมดครับ ชอบทุกคนครับ อัธยาศัยดีชอบลูกค้าทุกคนครับร้านเฮียรัก
นะสแกนหน่อย
ข้างหน้าเลยค่ะ
ตรงนี่ครับตรง ว้าว
อะไรนะ
770 บาทขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ยังไม่ได้ยังไม่จ่ายนี่ยังไม่ให้
<laughs>
จำแน่นเลย
จำแม่นจำแม่นจำแม่น
ไม่จับซะแน่นเลย
พี่โอนแล้วนะ
ได้ครับ
404ใช่ไหมค่ะ
นี่จะมีถึงเดือนไหนเนี่ย
ก็ มี
ก็เริ่มจะมีแล้ว
กันยา
เริ่มมีแล้วค่ะ
ครับเนี่ย นี่เพิ่งจะเริ่มจะเข้าฤดูกาลนะครับ อีกยาวเนี่ย
น่าจะถูกกว่านี้ใช่ไหม
อีกยาวอีก ได้
ใช่ครับมันก็จะถูกลงกว่านี้อยู่ถ้ามันเยอะๆ
จ้า
ถ้ามันเยอะๆหรือเปล่า
แต่ถ้ามันน้อยก็
ครับ ไม่พอขายจริงทุเรียนนะ ขนาดปลูก คนปลูกบักหลาย ปลูกต้องถูกกฎหมายด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าปลูกผิดกฎหมายนะ
ชึบ
ที่ออกข่าวนะปลูกผิดกฎหมายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เรียบร้อยคลิปนี้นะครับผมมาอุดหนุนได้เลยนี่ ร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะผมเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ